สวัสดีจ้า วันนี้จะมาเสนอแนวทางลาวรัฐบาลของงวดวันที่ สองเดือนเก้านะคะ ของงวดวันที่ผ่านมาก็จะออกผลออกก็จะออกสอง เจ็ด เจ็ด หก สี่นะคะ ตัววิ่งตัวรูดเราก็จะพลาดไปหน่อยเข้าตัวจับตัวจับให้ก็จับห้าสี่ก็ออกหกสี่เจ็ดฉิวไปอีกแต้มหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะมาตามของงวดวันที่สองเดือนเก้านะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะมันเป็นเรื่องของธรรมดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรทุกสูตรนะมันก็มีมีเข้ามีหลุดแต่ว่ามันจะให้เข้า ตลอดไปคงคงคงยากนะคะอืมก็ก็ใช้วิจารณญาณเอาไปพิจารณาดูนะคะว่า เลขเราชอบไหมถ้าเราชอบก็จัดถ้าเราขัดก็ผ่านนะคะหรือไม่ก็หาตัวที่ว่าเด่นๆดังๆมาลองจับคู่กับของเราดูนะคะว่ามันจะเข้าไหมงวดงวดนี้ก็จะให้ ให้หก กับเจ็ดนะคะอ่าตัวเด่นเด่นเด่นเจ็ดนะคะอ่าตัวจับคู่ก็มีหนึ่ง สอง สามก็จะจับคู่ก็มี หก หนึ่ง หก สอง หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม สามตัวก็จะมีห้า เจ็ด หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สาม สอง เจ็ด สาม ก็ คิดว่าชอบตัวไหนก็นำไปใช้นะคะเออคือคือเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเออหวยนี่มันมันจะออกยังไงเพราะลาวพัฒนามันก็ออกเลขซ้ำๆเดิมๆนะคะเออถ้าเห็นว่าถูกใจ ก็นำเอาไปใช้นะคะถ้าถ้าไม่ไม่ถูกใจก็ผ่านนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะก็สวัสดีค่ะ